ในการสกัดของเครื่องชง Espresso Machine นั้นนะครับ ระบบ Pre-infusion จะเป็นการช่วยพรมน้ำลงบนผงกาแฟครับ แล้วก็จะทำให้การสกัดกาแฟนั้นเนี่ยมีความสม่ำเสมอ แล้วก็สกัดได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ จริงๆ แล้วการ Pre-infusion เนี่ยครับอาจจะไม่ได้จำเป็นเสมอไปครับ แต่ในธรรมชาตินั้นเนี่ยการช่วย Pre-infusion กับกาแฟ จะทำให้รสชาติกาแฟนั้นมีความละมุนมากขึ้นครับ ลดการขมฝาดครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการ tamp กาแฟเบอร์บดที่ใช้ แล้วก็ระดับการคั่วของกาแฟด้วยครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการแพ็คกาแฟให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ insert กาแฟมายังหัวกรุ๊ปของเครื่องชงครับทำการสกัดโดยการใช้น้ำแรงดันต่ำครับ ประมาณ สามถึงสี่ วินาทีครับ แล้วค่อยทำการสกัดด้วยแรงดันปั๊มตามปกติครับ โดยช็อตกาแฟที่ทำการ Pre-infusion ไปแล้วเนี่ยครับ โดยปกติจะมีความนุ่มละมุน และก็ฝาดน้อยกว่าช็อตกาแฟที่ไม่ได้ทำการ Pre-infusion ครับ แต่อย่างไรก็ตาม อยากจะให้ทางบาริสต้าครับแต่ละคนได้ลองเปรียบเทียบช็อตดูว่าแบบไหนที่ตอบโจทย์ในการใช้งานของเรามากกว่าครับ